สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาดูสวนผักหวานป่าของเรานะคะ เนี่ยค่ะสวนเราอายุ10ปีนะคะ อันนี้จะเป็นต้นตัวเมียนะคะ ต้นตัวเมียเนี่ยจ้ะ ต้นตัวเมียเขาก็จะให้เมล็ดแบบนี้นะคะเราก็เอาไปทำพันธุ์ต่อนะคะ เนี่ยค่ะ ถ้าต้นตัวผู้เขาก็จะมีดอกมาเฉยๆนะคะ เขาจะไม่มีเมล็ดให้นะคะ เนี่ยค่ะ พอมันดูต้นตัวผู้นะคะ เนี่ยจ้ะ เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ ดอกผู้เขาจะเป็นแบบนี้นะคะ แต่ก็เราก็เอาไปกินได้นะคะ ดอกผู้นะคะ แต่อันนี้มันแก่แล้วนะคะ เราต้องกินตอนที่มันเขียวๆนะคะ เนี่ยค่ะ ต้นผู้ก็เนี่ยค่ะ เขาก็ให้ยอดนะคะ ต้นตัวเมียก็ให้ยอดนะคะ แต่ว่าถ้าถึงหน้าเมล็ดหรือว่าฤดูที่เขาออกเมล็ดช่วงเมษานะคะ เขาก็จะออกเมล็ดให้นะคะ เนี่ยค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวจะซูมให้ดูนะคะ ส่วนนี้ของเรานะคะ อายุ10ปีนะคะ แต่ว่าต้นก็อาจจะค้าๆกันไปนะคะ มี7ปีนะคะ9ปี8ปี11ปีก็มีนะคะ มีทั้งกิ่งตอนนะคะ แล้วก็ต้นกล้านะคะ สลับกันไปนะคะ ส่วนพี่เลี้ยงนะคะ ที่ดูแลเขาช่วงแรกๆจะเป็นตะกบนะคะ ตะขบนะคะ แต่ว่าเขาตายไปแล้วนะคะ มีตะกบมีแคนะคะ ตอนนี้ก็เหลือมะขามเทศอย่างนี้นะคะ พี่เลี้ยงคืออะไร พี่เลี้ยงคือ คนที่ดูแลหรือว่า ปลูกคู่ๆกับผักหวานจะทำให้เขาโตนะคะ เพราะว่า รากผักหวานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จะ หาอาหารควบคู่ไปกับ ไปดูดกิน พี่เลี้ยงคล้ายๆปรสิต รากของพืชชนิดอื่นๆที่เขาต้องการนะคะ ก็จะมี ตะขบนะคะมะขามเทศนะคะ แล้วก็แคอะไรทำนองนี้นะคะ ส่วนต้นอื่นๆ ก็สามารถใช้ได้เหมือนกันนะคะ แต่ว่าไอ้3ต้นนี้ก็คือทดลองมาแล้วก็คือใช้ได้อย่างเงี้ยค่ะ ถ้ามือใหม่นะคะ ใครที่จะเริ่มต้นปลูกเริ่มต้นทำสวนนะคะ ก็ ปลูกแคอันดับแรกก่อนนะคะ เพราะว่าเขาจะโตเร็วนะคะ เนี่ยจ้ะ แล้วก็ค่อยปลูกตะกบมะขามเทศนะคะ ตามไปนะคะ นี่นะคะ ปลูกแรกๆนะคะ เราก็จะใช้เชือกนะคะ ใช้เชือกขึงให้มันเป็น แนวร่องนะคะ แล้วก็ปลูกแคตามเลยนะคะ ช่วงแรกๆนะคะ เนี่ยจ้ะ ช่วงแรกๆนะคะ ตอนเขาต้นเล็กๆนะคะ เราก็จะล้อมไว้ไม่ให้ไก่เข้านะคะ แต่ตอนนี้ก็คือ ต้นเขาโตแล้วนะคะ ไก่ก็สามารถเข้าได้เคลียร์ อะไรก็ไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่ารากเขาหยั่งลึกแล้ว แต่ว่าช่วงแรกๆเนี่ยรากเขาจะลอยอยู่ข้างบนๆช่วงปีแรกเนี้ยค่ะ แล้วก็ไม่ให้อะไรมารบกวนเขานะคะ แต่ว่าตอนนี้ก็คือ ไก่ก็เข้าได้ปกตินะคะ แล้วก็เขี่ยไปพรวนดินให้ด้วยนะคะ ก็ควบคู่กันไปสามารถเลี้ยงไก่ควบคู่กันไปได้นะคะ เนี่ยค่ะ เดินมาต้นนี้ก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ นี่ต้นตัวเมียนะคะ เนี่ยจ้ะ กล้องโฟกัสไหมเนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ เมล็ดเขาจะประมาณนี้นะคะ แล้วก็จะโตเรื่อยๆนะคะ พอสุกก็จะเป็นสีเหลืองนะคะ ถ้าใครสนใจนะคะ มาดูสวนหรือครีเอเตอร์ท่านใดสนใจอยากมาถ่ายลง YouTube หรือว่าอะไรหรือมาศึกษาดูงานก็เชิญได้นะคะ เราให้เข้าชมฟรีนะคะ เนี่ยจ้ะ นี่ การดูแลของเขานะคะ ตอนนี้ก็ไม่ยากนะคะอาทิตย์หนึ่งก็ให้น้ำสักรอบสองรอบนะคะ แต่ถ้าตอนเล็กๆนะคะ ตอนเขาเล็กๆอยู่ก็เราก็จะให้น้ำบ่อยหน่อยนะคะ แล้วก็พี่เลี้ยงก็ไม่ขาดนะคะ แต่ช่วงนี้ก็คือเขาโตแล้วเขาอยู่ตัวแล้วก็คือแล้วก็ให้แบบนานๆทีได้นะคะอาทิตย์หนึ่งครั้งหนึ่งได้นะคะ ช่วงหน้าแล้งนะคะ ช่วงหน้าฝนก็ยิ่งไม่ต้องให้เลยนะคะ ก็ต้นก็จะมีสูงบ้างต่ำบ้างค้าๆกันไปนะคะ แล้วแต่ความอุดมสมบูรณ์นะคะ เนี่ยจ้ะ แต่จริงๆมันต้องตัดแต่งนะคะ ตัดแต่งกิ่งหรือว่าจะทำสาวเขาเรียกทำสาวแต่ที่สวนไม่ค่อยได้ทำนะคะ ก็คือปล่อยจอยนะคะ เนี่ยค่ะ เพราะว่าบางทีก็อาจจะมีตอนบ้างนะคะ นี่ค่ะ ทำไม่อยู่ ตอนเราอายุเยอะๆได้นะคะ หรือว่า ไว้เกษียณอย่างเงี้ยค่ะ มีอันนี้ต้นตัวผู้นะคะ แบบนี้นะคะ ดอกเขาจะเต็มต้นแบบนี้นะคะ แต่ว่าเขาก็ไม่ให้เมล็ดนะคะ ต้นตัวผู้ เนี่ยค่ะ นี่ อันนี้คือแก่แล้วนะคะ หมากเขาคือแก่แล้วนะจ๊ะ นี่ ย้อนแสงไหม เนี่ยค่ะ นี่ ยอดเขานะคะ แบบนี้นะคะ นี่ นี่ แกงใส่เห็ดแกงใส่หน่อไม้นะคะ ช่วงนี้นะคะ ไข่มดแดงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ นี่ อันนี้สวนมีพื้นที่3ไร่นะคะ มีพื้นที่3ไร่ ก็ค้าๆกันไปนะคะ มีพี่เลี้ยง มีมะขามเทศ มีอะไรไปอย่างเงี้ย เราก็สามารถเก็บขายค้าๆกันไปได้นะคะ นี่ค่ะ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีนะคะ โชคดีทุกคนค่ะ